มีหลักธรรมะสั้นๆนะที่จะมาบอก กันในช่วงนี้นะ เป็นเรื่องของ สิ่งที่ดี กับสิ่งที่ไม่ดี นะ บุคคลใดก็ตามเนี่ยเวลา เราจะทำดีหรือทำไม่ดีเนี่ย หรือจะเป็นคนดีหรือเป็นคนไม่ดีเนี่ยไม่ได้เกิดจาก การ กล่าวการว่า ของบุคคลอื่นว่าเราเป็นคนไม่ดี หรือเราเป็นคนที่ดี นะ ดังนั้นการที่เราจะดีหรือไม่ดีเนี่ย ขึ้นอยู่กับ สามประการ นะในสิ่งที่เรากระทำ ประการที่หนึ่งคือการ คิด ประการที่สองคือการพูด ประการที่สามคือการทำ นะ เมื่อใดเราคิดดี เวลาพูด ก็จะดี เวลาทำ ก็จะดี เวลาใดที่เราคิด ไม่ดี เวลาพูดก็จะไม่ดีเวลาทำก็จะไม่ดี ดังนั้นการที่เราจะดีหรือไม่ดีเนี่ยมันไม่ได้เกิดจาก บุคคลอื่น มาชี้มาว่า ว่าเราดีหรือไม่ดีมันเกิดจากตัวเราเอง นะที่จะคิด ที่จะพูดที่จะทำนะเป็นไปในทางที่ดีหรือไม่ดี นะ เพราะฉะนั้น เราดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับ ตัวเราเป็นหลักไม่ได้ขึ้นอยู่กับบุคคลอื่นเป็นหลัก ในเรื่องนี้พระศาสดาได้ตรัสเอาไว้ว่าพระองค์ตรัส ยกอุปมาเอาไว้ว่า ในหม้อนี้ บรรจุ ไว้ด้วยก้อนหินเต็มหม้อแล้วก็โยนหม้อนี้ ทิ้งลงไปในแม่น้ำแล้วมีบุคคลมาเวียนรอบแล้วก็กล่าวสรรเสริญกล่าวสวดว่า หม้อจงลอยเถิดหม้อจงลอยเถิดเนี่ยมันไม่ใช่ฐานะ นะเพราะหม้อไม่สามารถลอยด้วยการสวด การกล่าวนะแต่หม้อมันจมด้วยเหตุของ ของมันก็คืออะไร ก็คือสิ่งที่เรียกว่าก้อนหินที่อยู่ในหม้อ นะเพราะฉะนั้นการที่จะดี ไม่ดีไม่ได้เกิดจากการ สวดการกล่าวการว่ามันอยู่ที่ตัวเรา ว่าดีหรือไม่ดี นะการจมลงคือการไม่ดี นะ อีกนัยยะหนึ่ง เอาน้ำมันใส่ลงไปในหม้อ แล้วก็ทุบหม้อนั้น แล้วก็โยนลงไปในในน้ำ แล้วมีบุคคลมา ล้อมรอบแล้วก็กล่าวสวด อ้อนวอนว่า น้ำมันจงจมเถิดจงจมเถิดเนี่ย มันก็ไม่ใช่ฐานะ เพราะว่าลักษณะของน้ำมันย่อมลอยขึ้น นะ เหมือนกัน การที่เราจะดี ก็เกิดจากการที่เราคิดดีพูดดีทำดี ไม่ได้เกิดจากใคร มากล่าวว่าเธอจงดีเถิด เธอจงดีเถิด หรือเธอจงไม่ดีเถิด นั่นไม่ใช่ฐานะ นะ นี่คือสิ่งที่ เราควรจะ คำนึงให้มาก งั้นการที่จะพูด การที่จะทำ ขอให้คิดเสียก่อนว่าสิ่งที่จะพูด สิ่งที่จะทำเป็นสิ่งที่ดี หรือไม่ดี นะ ดังนั้นความ เป็น คนดีหรือไม่ดีเกิดจากตัวเราเอง ไม่ได้เกิดจาก ผู้อื่น นะ นี่คือธรรมะสั้นๆที่นำมาฝากกันในช่วงนี้ ขอให้ติดตามธรรมะสั้นๆนี้ในโอกาสต่อไป นะ และที่สำคัญ ขอให้กดติดตามด้วยครับ